อาจารย์คะอาจารย์ช่วยมองปรากฏการณ์ล่าสุดหน่อยเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเห็นความรุนแรงในลักษณะนี้เกิดขึ้นและที่สำคัญเป็นเยาวชนด้วยค่ะอาจารย์มองเห็นความอ่อนแออะไรในสังคมไทยตอนนี้คะ
ค่ะจริงๆภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่อยากให้มองเป็นเพียงแค่ระดับรายบุคคลเนาะว่าสาเหตุนี้เกิดขึ้นจากหนึ่งปัญหาของคนหนึ่งคนนะคะแต่จริงๆมันเป็นภาพสะท้อนของระบบสุขภาพจิตที่กำลังเกิดขึ้นคงใช้คำว่าระบบสังคมของเราด้วยมากกว่าเนาะ
ค่ะ อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ ปัญหาความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างให้เรากลับมาย้อนคิดนะคะว่าตั้งแต่เริ่มต้นการดูแลในระบบครอบครัวการเกิดครอบครัวที่อบอุ่นการมีรูปแบบการเลี้ยงดูที่เหมาะสมการยอมรับในความแตกต่างของบุคคลกระทั่งถึงระบบโรงเรียนที่จะมีการให้เกิด การเริ่มต้นใส่ใจปัญหาสุขภาพจิตการดูแลตัวเองการพัฒนาตัวเองอย่างเหมาะสมไปจนกระทั่งถึงระบบในการแสวงหาความช่วยเหลือเมื่อมีปัญหาสุขภาพจิตแล้วเนี่ยเป็นยังไงและภาพที่ใหญ่กว่านั้นก็คือภาพที่สังคมมองเมื่อเรามีปัญหาสุขภาพจิตแล้วเราจะเข้าสู่การรับการบริการได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้อย่างที่เราเห็นว่าปัญหารุนแรงแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะมันคงจะไม่ใช่จังหวะที่เราจะถามเพียงแค่ว่าเคสนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอะไรแต่น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องถามว่า
อืม อืม
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับสังคมไทยตอนนี้คืออะไรเราจะหยุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาพปัญหาตอนนี้ของเราได้ยังไงคงมากกว่าเป็นแค่ปัญหารายบุคคลค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะมันมีคำหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือระบบนิเวศสุขภาพจิตเมื่อสักครู่อธิบายไปคร่าวๆค่ะอาจารย์แต่ในมุมมองของอาจารย์คำว่าระบบนิเวศสุขภาพจิตในสังคมไทยเนี่ยถือว่าต้องมีการปรับปรุงอีกมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ค่ะถ้าส่วนตัวนะคะคิดว่าต้องปรับปรุงแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันค่ะเพราะว่าเมื่อเราใช้คำว่าระบบนิเวศสุขภาพจิตเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นแค่งานของนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะคะเพราะว่าอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้คำว่าระบบนิเวศสุขภาพจิตนี่แปลว่าสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่อยู่ล้อมรอบตัวบุคคลถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องตั้งแต่ครอบครัวโรงเรียนสังคมทุกอย่างเกี่ยวข้องนะคะเราคงต้องทำไปด้วยกันในภาพของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาของบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะชัดเจนอย่างหนึ่งนะคะมีรายงานว่าเคสนี้เนี่ยมีปัญหาจิตเวชคือก่อนหน้านี้ทราบมาว่าก็มีบางโรงเรียนที่พยายามคัดกรองเรื่องนี้อยู่อาจารย์พอจะเล่ารูปธรรมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าการคัดกรองเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตกับการเฝ้าระวังเยาวชนในสถานศึกษามีรูปธรรมอะไรบ้างที่พอจะทำให้เราเข้าใจหรือว่าเห็นภาพเรื่องนี้ชัดขึ้นนะคะ
ค่ะจริงๆทราบนะคะว่าทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็มีการทำงานร่วมกับสพฐ.กับโรงเรียนนะคะที่จะมีการเฝ้าระวังมีการใช้แบบวัดต่างๆในการคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตของนักเรียนในโรงเรียนนะคะแต่ว่าข้อมูลที่อาจจะยังเห็นไม่ชัดก็คือหลังจากนั้นเนี่ยกระบวนการในการเข้ารับบริการเป็นยังไงการติดตามต่อเนื่องเป็นยังไงนะคะซึ่งจริงๆตอนนี้ถ้ามองว่าคงเห็นความพยายามในการทำงานของกรมสุขภาพจิตที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพจิตในชุมชนลงไปในโรงเรียนโดยตรงนะคะแต่ก็อย่างที่เรียนตอนต้นว่างานนี้ ในเมื่อเราพูดว่ามันคือนิเวศเนี่ยค่ะเป็น ecosystem ด้านสุขภาพจิตเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำงานของกรมแต่ว่าต้องเป็นทั้งระบบเข้ามาช่วยกันนะคะมันคงต้องเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนทัศนคติที่มองต่อปัญหาสุขภาพจิตอย่างที่น่าจะเคยได้ยินกันค่ะว่าตอนนี้เราน่าจะต้องเริ่มมามองทั้งการแก้ปัญหาแล้วก็มองทั้งในแง่ดูเรื่องการพัฒนาปัจจัยต่างๆที่จะเป็นตัวช่วยเพิ่มความเข้มแข็งทางจิตใจเพราะเราก็รู้ว่าสิ่งแวดล้อมตอนข้างนอกเนี่ยมันมีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเนาะเราก็ต้องควรจะมาเริ่มดูว่าถ้าเราจะสามารถป้องกันปัญหาทางจิตใจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้จะเป็นยังไงค่ะนอกจากติดตามปัญหาแล้วก็น่าจะต้องป้องกันโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วข้อเสนอที่เราน่าจะช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับสังคมได้อาจารย์ว่าเราควรจะมีการวางแผนหรือว่ามีนโยบายในการสนับสนุนเรื่องนี้มากขึ้นหรือเปล่าคะ
โอ้เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะเราควรต้องมีการทำสิ่งนี้แล้วก็น่าจะเริ่มตั้งแต่วัยเด็กซะด้วยซ้ำนะคะไม่ใช่เราจะไปเริ่มว่าอย่างตอนนี้ในหลายมหาวิทยาลัยก็มีการทำสิ่งนี้สำหรับนักศึกษาสำหรับนิสิตของตัวเองแต่อย่างที่เรียนว่าถ้าเริ่มต้นได้ตั้งแต่โรงเรียนได้ว่าแต่ละช่วงวัยก็จะมีระดับขั้นของการพัฒนาการมีสิ่งที่เป็นปัจจัยต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งดังนั้นเนี่ยเด็กของเราก็จะโตมาอย่างมีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์มีไม่ใช่ว่าไม่มีความทุกข์นะแต่ว่าเมื่อทุกข์ก็รู้จะวิธีรู้จักวิธีที่จะรับมือกับทุกข์มีปัจจัยต่างๆที่จะช่วยให้เขา ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้นะคะมันเริ่มได้ตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะจริงๆแล้ว
อาจารย์คะถ้าเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอาจารย์มีข้อเสนอไปถึงรัฐบาลหรือว่าใครควรจะทำอะไรเร่งด่วนอีกไหมคะเพื่อทำให้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ในขณะเดียวกันเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กจริงๆแล้วก็ควรป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดสามารถสื่อสารออกไปให้เห็นนะคะว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุอย่างนี้เราทุกคนเสียใจแล้วเราก็เสียใจร่วมกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ความเสียใจเนี้ยมันน่าจะต้องเปลี่ยนไปเป็นพลังที่เราจะต้องบอกว่าอย่างนั้นเรามาเปลี่ยนระบบนิเวศด้านสุขภาพจิตด้วยกันนะคะเราคงต้องร่วมกันในหลายหน่วยงานถ้ารัฐบาลมี movement ในการที่รวบรวมเนาะกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเด็กตั้งแต่ต้นมือค่ะสร้างมุมมองใหม่ให้คนรู้สึกว่าการดูแลจิตใจการยอมรับในความแตกต่างการเข้าหาความช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตตั้งแต่ต้นมือเป็นสิ่งที่ทำได้อย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ทำให้คนกล้าที่จะจัดการกับปัญหาสุขภาพจิตของตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเหมาะสมได้อะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะคำว่าดูแลรักษาสุขภาพจิตตั้งแต่ต้นเนี่ยมันสามารถทำได้ตั้งแต่อายุระดับไหนหรือว่ากระทรวงศึกษาหรือโรงเรียนต่างๆควรจะเริ่มต้นเขาเรียกว่าคัดกรองสุขภาพจิตเด็กตั้งแต่วัยไหนคะอาจารย์คะ
คือจริงๆเนี่ยถ้าเราพิจารณามันในแง่การสร้างทักษะการสร้างคุณลักษณะบางอย่างในเชิงที่เป็นตัวปัจจัย protective factor เนาะปัจจัยป้องกันปัจจัยส่งเสริมเนี่ยค่ะทำได้ตั้งแต่วัยเด็กเลยค่ะอย่างมันมีบางอย่างเช่นทักษะทางสังคมอารมณ์การจัดการต่างๆเนี่ยถ้าเราให้ไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเด็กๆก็จะมีความคุ้นชินกับการทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็พัฒนามาเป็นเด็กวัยรุ่นพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่เหมาะสมได้การคัดกรองเนี่ยเหมือนจะเป็นการที่เราเพื่อที่จะคัดแยกเนาะแต่ตัวเองอาจจะมองว่าคัดกรองเป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่สิ่งสำคัญคือการสร้างเสริมสิ่งที่เหมาะสมให้เขาตั้งแต่ต้นคือเราน่าจะมองสุขภาพจิตไม่ได้เป็นเพียงแค่การที่เราจะเข้าไปรักษาเมื่อเกิดปัญหาแต่เป็นการเสริมสร้างทักษะเสริมสร้างความสามารถให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองในการจัดการด้านสุขภาพจิตเป็นมุมมองนี้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยหวังว่าจะเปลี่ยนสังคมเราได้ในอนาคตอย่างนี้นะคะความรุนแรงน่าจะลดลงได้ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ณัฐสุดานะคะที่มาช่วยมองปรากฏการณ์และทำให้เราเห็นความสำคัญของระบบนิเวศด้านสุขภาพจิตด้วยนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นั่นคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐสุดาเต้พันธ์นะคะเป็นคณบดีจากคณะจิตวิทยาแน่นอนนะคะอาจารย์ย้ำแล้วนะคะว่าสิ่งที่จะทำได้ดีมากกว่าการรักษาหรือการบำบัดเมื่อเกิดสุขภาพทางจิตแล้วเนี่ยก็คือการป้องกันไว้ก่อนซึ่งสามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ช่วงวัยเด็กเลยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะถ้าเกิดว่ารัฐบาลได้ทำอย่างเต็มที่เพราะว่าเรื่องปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่แค่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งที่จะมารับผิดชอบเรื่องนี้เท่านั้นนะคะ รวมถึงเรื่องของการป้องกันตัวเองด้วยนะคะจากเหตุอันตรายต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ร้ายแรงหลายเรื่องนะจากเหตุการณ์กราดยิงด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะก็ได้ประชาสัมพันธ์ออกมาแล้วนะคะด้วยความห่วงใยถึงวิธีการป้องกันบรรดามือปืนหรือว่า Active Shooter ด้วยวันนี้เรารวบรวมมาให้ดูกันว่ามีวิธีการป้องกันอะไรกันบ้างนะคะเป็นโปสเตอร์หนึ่งที่อยากชวนคุณผู้ชมดูเป็นการให้ความรู้เรื่องหนีซ่อนสู้ค่ะ วิธีการเอาตัวรอดจากการถูกกราดยิงนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นหลักการสากลของ FBI และหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายในหลายๆประเทศใช้กันนำมาแนะนำประชาชนให้เอาตัวรอดรายละเอียดมีตั้งแต่หนีก่อนนะคะคือเมื่อสามารถหาเส้นทางหลบหนีได้ก็พาตัวเองไปยังที่ปลอดภัยเวลาไปสถานที่ต่างๆก็จะต้องจดจำทางเข้าทางออกทางฉุกเฉินเอาไว้ให้เป็นนิสัยเลยนะคะจากนั้นพอเกิดเหตุให้ตั้งสติและมองหาเส้นทางในการหลบหนีทิ้งของทุกอย่างที่ไม่จำเป็นเลยค่ะแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่ตัวเองสามารถช่วยเหลือได้ ต่อมาสเต็ปต่อมาคือการซ่อนค่ะคือถ้าไม่สามารถหลบหนีหรือว่าออกจากพื้นที่ได้ก็ให้หาสถานที่ปลอดภัยซ่อนตัวมีตั้งแต่การล็อกประตูหาสิ่งของมากีดขวางไม่ให้คนร้ายเข้ามาถึงตัวได้ซ่อนให้พ้นจากสายตาโดยหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่อย่างเช่นโต๊ะกำแพงรวมถึงปิดไฟในห้องนะคะปิดเสียงโทรศัพท์มือถือให้เงียบที่สุดไม่พูดคุยหรือใช้เสียงใดๆเลยนะคะ ถ้าซ่อนไม่ได้แล้วหนีไม่ได้นะคะให้สู้ค่ะ ทางเลือกสุดท้ายถ้าไม่สามารถหนีได้จริงๆก็ให้สู้เมื่อเข้ามาถึงตัวโจมตีเลยนะคะก็คือร่วมกันสู้ให้สุดกำลังเพื่อให้มีโอกาสรอดได้มากที่สุดถัดมาคือใช้การซุ่มโจมตีโดยไม่ให้คนร้ายนั้นรู้ตัวเพื่อจะหยุดยั้งนะหรือว่าใช้สิ่งของที่พอจะหาได้เป็นอาวุธและใช้ทุกวิธีการนะคะที่สามารถทำได้เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ค่ะอีกประเด็นหนึ่งสำคัญที่ถูกพูดถึงอย่างมากนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยที่เกิดเหตุร้ายแรงขึ้นและก่อนหน้านี้ที่มีเหตุภัยพิบัติเหตุความรุนแรงต่างๆก็ถูกพูดถึงเยอะก็คือ SMS Alert ค่ะคือสามารถเตือนภัยประชาชนที่อยู่ในโซนที่เกิดเหตุได้ไหมก็เป็นข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นทันทีนะคะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยควรจะมี SMS Alert ในการเตือนภัยประชาชนได้แล้วนะคะไปดูความคิดเห็นในโลกออนไลน์กันนิดหนึ่งนะคะคือบางคนเขาก็บอกว่าควรจะแจ้งอย่างเป็นระบบได้แล้วเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้กันเองหรือรู้จัก Twitter ถ้าใครไม่ได้เล่นโซเชียลเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่เกิดเหตุรุนแรงการทำงานของ SMS Alert เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาจะทำงานในการเตือนภัยผ่านมือถือเฉพาะโซนที่เกิดเหตุเท่านั้นอย่างเมื่อวานนี้บริเวณโซนของพารากอนเนี่ยก็ควรจะได้รับ SMS Alert กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวสึนามิกราดยิงการทำร้ายร่างกายกันแน่นอนนะคะการระงับเหตุได้หรือช่วยชีวิตคนไว้ได้เพียงหนึ่งคนนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเรื่องนี้แล้วนะคะแต่จากการสอบถามเรื่องนี้นะคะดิฉันพูดคุยกับคุณไกลก้องคณะก้าวหน้าที่เคยรณรงค์แคมเปญนะคะก็บอกว่ามีความจำเป็นจะต้องหาเจ้าภาพมาประสานงานเพื่อทำเรื่อง SMS Alert ให้ได้ เจ้าภาพหลักเนี่ยก็คือกสทช.น่าจะเป็นแม่งานได้นะคะพูดคุยกับรัฐบาลกระทรวงดีแล้วก็เครือข่ายโทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องเพื่อเดินหน้าเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดจริงๆแล้วประเด็น SMS Alert เนี่ยผ่านมา1ปีแล้วนะคะจากแคมเปญที่รณรงค์กันไปเนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลย ก็มีหลายฝ่ายอยากจะฝากผ่านไปถึงกสทช.กรรมการและรัฐบาลปัจจุบันให้สามารถผลักดันเรื่องนี้ได้สำเร็จโดยเร็วมากที่สุดส่วนเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมด้านสุขภาพจิตนะคะ ก็ควรจะเริ่มทำกันตั้งแต่วันนี้นะคะคือมีข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ระบุว่าแต่ละปีนั้นมีคนฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่า1ล้านคนหรือทุกๆ40วินาทีจะมีคนฆ่าตัวตาย1คนด้วยนะคะ The Active ค่ะของไทย PBS รวมถึงภาคีเครือข่ายก็เห็นความสำคัญมากนะคะเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมจัด Policy Forum นโยบายสุขภาพจิตที่ไทย PBS พรุ่งนี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามผ่านรายการได้นะคะถ่ายทอดสดทางออนไลน์วันพฤหัสบดีที่ 5 ตุลาคม ช่วงเวลาบ่าย 2 ไปจนถึง 4 โมงเย็นนี่คือหน้าตาบางส่วนของวิทยากรนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยนโยบายด้านสุขภาพจิต